รัดไว้ด้วยห่วงเหล็กหนัก เจ็ดร้อย ปอนด์ แต่อยู่มาวันหนึ่ง ห่วงเหล็กมันหลุด
โอ้ยฟังแล้วเสียวเลยค่ะ แล้วคนงานรู้ไหมคะ
รู้ครับ พนักงานชื่อคุณจอชเขาไปแจ้งหัวหน้าทันที แต่หัวหน้าดันบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก แค่เขียนรายงานไว้ เดี๋ยวค่อยซ่อม
งานซ่อมไว้ทีหลังนี่คือสูตรหายนะประจำโลกเลย
และก็จริงครับ เพราะอีกแค่ชั่วโมงเดียว ถังระเบิด เสียงดังตูม คลื่นเบียร์สูง สิบห้า ฟุต หรือประมาณ สี่จุดหก เมตร ซัดออกมาจากโรงเบียร์พร้อมกำแพงถล่มเลยครับ
โอ้ยเหมือนสึนามิของจริงอะแล้วเบียร์ไหลไปโดนอะไรบ้างคะ
มันไหลเข้าย่านชื่อเซนต์ไจล์รุคเคอรีครับ เป็นสลัมที่ยากจนที่สุดแห่งหนึ่งในลอนดอน เต็มไปด้วยตรอกแคบๆ กับห้องใต้ดินที่คนจนอยู่อาศัยกันแน่นขนาด
โห ชั้นใต้ดินนะคะ ไม่มีทางหนีเลยสิ
ใช่ครับ เบียร์ไหลเข้าบ้านสองหลังจนพังยับ แล้วทะลักเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่กำลังจัดงานศพเด็กชายอายุสองขวบอยู่
โอ้ยไม่จริงใช่ไหมคะ